เฮ้ <laughs> ก็ภายในคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ฟรีโต๊ดก็จะมาแกล้งพี่หวานนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นผีหัวขาดนะครับแล้วก็ผีชาวนานะครับทุกคนผมจะบอกเลยว่าผมลง mod ทำให้ตัวเกมแบบว่ามีความหลอนมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งผมอยากจะรู้ว่าปฏิกิริยาของพี่หวานก็จะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และไปดูคลิปกันเลยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับผมได้
เอาล่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe นะก็คือวันนี้นะคะพี่หวานจะมาทำการเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนแต่ว่าในวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเป็นเจ้าหนูนักสำรวจป่า1วันนั่นเองค่ะทุกคน
แล้วก็ช่องฟรีโต๊ดนะครับผม ส่วนพี่การก็จะแกล้งเหมือนเดิมนะครับในเมื่อพี่หวานมาชีวิตรอด อุ้ย
ซึ่งอุปกรณ์ของหวานเนี่ยมีแค่
นักสำรวจป่าเลยเหรอตอนนี้คือพี่หวานแต่งตัวมาครบชุดมากนะครับผม
แมลงอันเดียวนะคะทุกคน พอดีว่ารีบอัดคลิปไปหน่อยไม่ได้เตรียมของอะไรเลยแบบว่า
เหมาะกับการแกล้งเลยนะครับผม
ลืมของมาจากบ้านนะคะทุกคนก็เลยหยิบอะไรได้หยิบมาเลยก็ได้แค่ไอ้ที่จับแมลงมาอันนึงนะคะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะซึ่งแมลงในที่นี้ก็คือมีแต่หิ่งห้อยอย่างเดียวเราจะจับหิ่งห้อยไปทำไมวะเนี่ย
มีแมลงให้จับด้วยเหรอ ก็นะครับ
เฮ้ยทำไมมันไม่จับปืนหรือว่าจับมีดมากันนะนี่ไงแมลงตัวแรกของเราดูมันจะไม่ใช่แมลงแต่มันเป็น
คือผมเตรียมมาแล้วนะผมนี่ในวันนี้นะครับผมจะแปลงร่างมาแกล้งหวานด้วยการแปลงร่างเป็นผีหัวขาดนะครับผมนี่ก็จะมีแบบนี้
แมงมุม เฮ้ย
แล้วก็แบบนี้ทุกคน หวานแบบว่า
มันใช้ได้จริงๆมันใช้ได้จริงๆทุกคนดูนะทุกคนดูจะจับแมงมุมนี้
หวานกลัวแน่นอนหวานกลัวแน่นอนทุกคน ใครว่าหวานกลัว กดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน <laughs> ใครว่าหวานไม่กลัวก็
ปุ๊บ มันจะบอกว่า animal ที่เราจับมาก็คือ small spider แล้วหวานสามารถกดคลิกขวานะคะทุกคนเพื่อเป็นการวางมันสมมติเราจะวางบนใบบัวนี่เจ้าน้องอุ๊ยแต่ว่าโอ้ใช้ได้นิดเดียวเองอะของเราจะหมดแล้ว
คอมเมนต์มานะครับผมว่าหวานไม่น่ากลัวแล้วก็พร้อมเหตุผลที่พี่หวานไม่กลัว อุ้ย น่ารักนะเนี่ยทุกคน เป็นแมงมุมไซส์มินินะครับผม
เหลืออีก2 ครั้งเองอะอะไรวะเนี่ยหมดเลย
แต่ไม่ได้วันนี้เรามาแกล้งพี่หวานทุกคน
อนาคตนักสำรวจป่าของเรานั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะหวานมาทำการเอาชีวิตรอดใน biome ซากุระนั่นเองค่ะทุกคน
ผมจะแปลงร่างมาต้นไม้ก่อนดีกว่าทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นต้นไม้ก่อนแล้วก็ทำเป็นแบบต้นไม้ล้มเลยมาเนี่ยทุกคนต้นไม้ล้มใส่หวานเลยอ่ะ
ซึ่ง biome ใหม่เนี่ยเป็น biome ที่สวยมากๆเลยทุกคนดูดิ คือต้นสวยมากจริงๆทุกคนเฮ้ยก็นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนะต้นไม้นี่แปลกๆนะ
ต้นนี้
เอ๊ะอ้าวอ๋อล้มซะงั้นโอ้ดีนะมันไม่ล้มทับเรา
<laughs>
หายไปแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันก็โผล่ขึ้นมาหมุนติ้วๆแล้วก็หายไปเหมือนโดนธรรมชาติดูดกิน
ผมจะทำให้คลิปนี้เป็นแนวแบบว่าหลอนๆดีกว่าทุกคน
ก็ช่างมันเถอะค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเราไปเริ่มทำการหาอาหารหรืออะไรต่างๆนานาเอ้ย
พี่หวานจะได้แบบ จะได้ไม่กล้าแหยมกับเรา
เฮ้ย หมู่บ้านเฮ้ยเราเจอหมู่บ้านด้วยทุกคนก็แบบไม่คิดว่าจะเจอเลยเนี่ยเอาจริงๆเพราะว่ามันแบบ biome ใหม่ก็ไม่รู้ว่า biome แบบนี้มันจะมีแบบ
หมู่บ้านดีเลยทุกคนเราจะได้ไปวาง prop เอาไว้ทุกคนวางแบบ ให้มันดูมีความหลอนหน่อยนะทุกคนนะ
หมู่บ้านอยู่หรือเปล่าแต่ว่านี่เฮ้ยแล้วหมู่บ้านนั้นมันไม่เหมือนหมู่บ้านปกติด้วยอะไม้มันเป็นสีเทาทุกคนน่าจะเป็นไม้จาก
นี่
biome นี้นี่แหละ
เหมือนหมู่บ้านผีสิงกันทุกคนแบบว่าเนี่ย
โอ้สวยมากอะสีมันไม่เข้มเกินไปแบบสีมันดูแบบกลมกลืนดูพาสเทลมากเลยทุกคนเอาเป็นว่าเราจะไปหาบ้านของกันนะเกะมันมีหรือเปล่าไอ้บ้านที่มีของเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้บ้านปกติแต่ว่าทำไมชาวบ้านมันดูน่ากลัวจังเฮ้ยอะไรอะ รอยเลือดโอ้โหโอ้ยอะไรตอนแรกมันอะไรอะเกิดอะไรขึ้นตอนแรกยังปกติอยู่เลยแล้วหัวโอ้ยรอยใครอะรอยเท้าใครเดินเมื่อกี้มันมีรอยเท้าคนเดินจริงๆนะอย่าบอกนะว่าเราเปิดมาก็เราเจอเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นตัวนี้ก่อน้นะครับเพราะตัวนี้อยู่ไม่เหมือนผีเนาะเราจะหันหลังอยู่นะทุกคน
โอ ย ตายเหอะทำไมมันหมู่บ้านนี่มันดูนะเฮ้ยใคร
เราจะหันหลังอยู่
ใครวะน่ะชาวบ้านเหรอทำไมชาวบ้านดูแปลกๆทำไมชาวบ้านดูแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านแบบนี้เลยอะ จะต้องเป็นไอ้ชาวไร่ชาวสวนที่เราเคยเจอแน่ๆเลยทุกคนที่มันเป็น NPC อะ
ชาวไร่ชาวสวนก็นะตัวละครนี้ทุกคนสามารถรอดูวันศุกร์หน้าได้ด้วยนะทุกคน
เหมือนว่าเราสามารถแลกของกับมันได้ด้วยนะ เราต้องตามมันไป
นะในซีรีส์หมู่บ้านสยองขวัญเนาะ
เอ้ยกลับมานี่กลับมานี่เหมือนว่ามันจะแลกของได้
เฮ้ยมีหวาน
รวงข้าวหรือไม่เห็นกดได้เลยอะเมื่อกี้อะไรวะอย่าบอกนะว่าเราเจอผีผีเหรอ
ผี
มัน
หวานก็ผี
ผีฟาร์มเอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วทำไมเราต้องมาเจอไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหไบโอมก็ดูน่ารักน่าสดใสแต่ว่าเราจะมาเจอผีซะงั้นเหรอเนี่ยผีโอ้ยหมูนี่ก็ตามเอาไปกินนะเอาไปกินเอาไปกินเหมือนมันเป็นผีฟาร์มูเอ้ยมันอยู่ตรงนั้น
ผีกินหม ผีกินหมู
เอ้ย มันต้องการอะไรจากเราเอ้ยอย่าบอกนะว่าต้องการเราโอ้โหมันกวักมือเรียกเราด้วยโอ้ my god โอ้ยสงสัยมันคงบอกว่ามาเล่นกันเถอะมาเล่นไม่เล่นเว้ยไม่เล่นไม่เล่นฉันไม่อยากมีเพื่อน
มาเล่นกับฉันหน่อยสิ
ฉันไม่อยากได้เพื่อนิ
มาเล่นกับฉันหน่อยส
เราสามารถเอานี้เก็บมันได้ไหมทุกคนใช่แมลงอะแต่ว่ามันน่าจะใช้กับผีได้หรือเปล่าโอ้ดูมันย่อใส่เราโอ้เอ้าอุ้ยแล้วผีมันสามารถว่าป้า เฮ้ย
เฮ้ยหวานนึกว่าแบบว่า
อะไรอ่ะ
ผมไม่ เฮ้ยหวานร้อง
ผีมันสามารถว่าไปมาได้ด้วยบอกนะว่าเมื่อกี้เราโดนตีแล้วเหรอ
อย่าร้องนะหวาน
มันจะตีเราแน่เลยเมื่อกี้คือเราไปตีหมูอ่ะ
ผมจะทำให้พี่หวานแบบว่ามุมมองแบบว่า มืดทุกคนนะ
หมดกันอนาคตเจ้าหนูนักสำรวจป่าของเราทุกคน
จะมืดแบบนี้เลยทุกคนแต่ผมจะลองแปลงผมจะทำให้ดู
ว่าตั้งใจจะมาหา
ปึ๊บ
ทุกคนหวานมองไม่เห็นหวานมองไม่เห็นโอ้จริงๆภารกิจหวานก็คือว่าจะมาหาตามหานกอีก่อยนะคะทุกคนแต่ว่านกอีก่อยเราคงจะหาไม่ได้ไม่เจอผีซะงั้นเนี่ยโอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยนะสัญญาว่าฉันจะทำบุญไปให้ฉันจะอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้ฉันจะทำบุญไปให้นะเพราะฉะนั้นอย่าตามหลอกหลอนฉันเลยนะ
<laughs> ทุกคนนี่เป็นผีหัวขาดทุกคน ได้ผมจะทับเอฟเฟกต์เคลียร์พี่หวานก่อนพอพี่หวานขึ้นเขามาพี่หวานก็จะเจอ
กลัว ไม่ชอบอะไรที่เป็นผีเลยอะหวานยอมจมน้ำตายดีกว่าทุกคน
เราอยู่อย่างนี้ทุกคน คือหลอนมากอะถ้าแบบเดินขึ้นมาเจอตอนกลางคืนนะครับ
หวาน ยอม จมน้ำตายเพื่อไม่ให้ผีตัวนั้นฆ่าหวาน
หวานเป็นไรครับ
หวานจะยอมตายด้วยน้ำมือตัวเองมุดหวานโดนตัวนั้นฆ่าหวานจะต้องโดนมันแบบว่าเอาไปอยู่ด้วยแน่เลยอ่ะก่อนมันตายมันไม่มีลูกมีเมียหรือไงวะมันถึงต้องมาตามหลอกหลอนแล้วเนี่ย
หวานจะไม่ตายเนี่ย
ไปแล้วนะโอเคทุกคนถ้าเราตายทุกคนคิดในทางที่ดีนะถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าเราถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าเราเกิดอยู่ที่ไหน
อุ้ยตายแล้วเหรอ มันจะมีผีตัวใหม่ผีตัวใหม่กำลังถือกำเนิด
โอเคทุกคนมันน่าจะวนเวียนอยู่ตรงศพที่เราตายอยู่ตรงในน้ำเมื่อกี้นะทุกคนโอเคโอ้แล้วเสียดายด้วยเพิ่งเจอหมู่บ้านนั่นเองอ่ะ
ผีตัวใหม่ ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
โอ้ยตายอะไรเจ้าหมูคนกำลังยิ่งระแวง
หันมาสิหันมาสิ
กลัวอยู่ให้ตายเหอะโอเคทุกคนหวั่นว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับหมู่บ้านนั้นแล้วแหละสงสัยเขาต้องตายที่นู่นแน่ๆเลยอ่ะโอ้จะมาเอาชีวิตรอดจะมาเจอผีซะงั้นเฮ้ยอะไรอ่ะหวันเห็นเหมือนมีคนลอยอยู่บนฟ้าใช่ไหมมั่นใจว่าตาหวันไม่ฝาดนะบินไปแถวๆนั้นน่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้ยอันนี้ โอ้ my god ถอดหัวโชว์ไม่พอกิ้งหัวโชว์อีกต่างหากเอ้ยมันเข้ามาทำไมอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาไอ้นี่ก็ต้องเป็นเพื่อนกับไอ้ฟาร์มแน่เลยอ่ะหรือว่ามันจะทะเลาะกันแล้วมันก็ฆ่ากันตายเพราะว่าแย่งสมบัติกันหรือเปล่า
จะเข้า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 ไป อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้
อย่าเข้ามานะโอ้โหอันนี้มันเป็นหัวเป็นตัวเลยโอ้ my god นี่ถอดหัวโชว์เลยจ้ะไม่เอาอ่ะไม่อยากเจอผีไม่เอากลัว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 
กลัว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 
กลัวกลัวแกก็บอกอย่าเข้ามาไงถ้าแกเข้ามาฉันจะเอาเน็ตนี้จับแกใส่กระด้งมันดูไม่กลัวเลยอ่ะฉันจะจับแก
ก็ฉันเป็นผีอะน่าจะกลัวเธอทำไม
ใส่หม้อดินแล้วก็เอาไปฝังฮะแกไม่กลัวหน่อยดิมันดูไม่กลัวเลยอ่ะมันดูไม่กลัวเลยอ่ะโอ้ยกลัวเราบ้างไหมเนี่ยจะเอาชีวิตแกเอาทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรให้แกซะหน่อยโอ้ฉันก็เป็นเจ้าหนูตัวน้อยน่ารักเนี่ยฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครฉันไม่ดูเป็นพิษภัยให้ใครเลยนะทำไมต้องมาเอาชีวิตฉันด้วยเนี่ยโอ้ยให้ตายเหอะเราไปทำอะไรผิดไปในพระเจ้าอ่ะงั้นเอางี้ฉันจะทำบุญไปให้ขอแค่นายอย่ามาทำอะไรฉันโอเคไหมโอเคนะโอเคนะผีต้องการส่วนบุญนี่ใช่ไหมใช่จะได้ไปเกิดได้ไงหายไปไหนอะโอ้โหโคตรเบื่อเลยที่แบบต้องมาหายต่อหน้าต่อตาเนี่ยฉันอุตส่าห์คุยดีๆแล้วว่าจะทำบุญไปให้ทำไมต้องหายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ด้วยอ่ะหรือว่ามันไม่ต้องการบุญ
<laughs> ไม่เป็นไรทุกคนผมมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> ถ้าบุญไม่เข้าไปใน 10 นาที เจอกัน
ถ้าบุญไม่เข้าภายใน10 นาทีเจอกันโอ้โหแกพูดบุญซะเหมือนโอนตังเลยอ่ะโอ้โหเหมือนโอนตังภายใน10
<laughs>
นาทีได้บ้าปะเนี่ยจะไปทำบุญกับใครก่อนพระก็ไม่มีเนี่ยในป่านะนี่คือในป่าฮัลโหล This is the forest you know ยังไงวะเนี่ยมันบอกว่าถ้า10 นาทีไม่เข้าเจอกันอะไรสีส้มๆทำได้หมดแหละอ๋ออะไรสีส้มๆทำได้หมดแปลว่าถ้าไม่ใช่พระก็สามารถทำได้ส้มโอเคทุกคนภารกิจเราต้องหาสีส้มอะไรละสีส้มเนี่ยอุ้ยดินมันสีน้ำตาลอะ10 นาทีเอ้ยนี่สีส้มสีส้มถ้าโอ้แปลว่าก็ต้องการบุญโอเคงั้นพอดีตรงนี้มี2 ดอกฉันจะทำบุญไปให้2 คนเลยละกัน ฉันเอาอาหารมาถวายให้นะอย่าได้ตามหลอกหลอนกันอีกเลยขอไปสู่สุคติกันนะอะไรอ่ะ ทำอะไรของแกเนี่ยนั่นคือสีส้มอย่างเดียวที่ฉันสามารถทำบุญได้นะเว้ยไม่ ของสีส้มดอกไม้อันนี้ปุ้ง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 ฉันทำบุญไปแล้วฉันทำบุญไปแล้วเพราะงั้นไข่ที่ฉันตกลงกับไอ้เจ้าหัวขาดคือตกลงเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นนายอะเลิกตามหลอกหลอนฉันได้แล้วฉันรู้จักสีส้มอะไรคืออีกสีส้มสีส้มอะไร
นี่ไงหวานอีกสีส้มหวานมาทำบุญกับเขาได้นะ
ทำบุญบ้านป่าแกดิแกมาแกะโอ๊ยโอ้แกมาแกล้งเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ที่รักได้ตกหลุมหมอ
หลุมหน้าแกแหละโอ้เขาอาการเขาอุตส่าห์จะมาตามหานกอีก่อยเพราะเขาเป็นเจ้าหนูนักสำรวจป่าเลยนะนี่แกทำงี้ได้ไงวะเนี่ย
แล้วไหนนกอีก่อยแกนกอีก่อยคือตัวอะไรเขายังไม่รู้จัก
นกอีก่อยมันก็คือนกกระจอกเทศตัวใหญ่ๆไงแต่แกมันทำให้ภารกิจเขาล้มเหลวแกล้งเขาอีกแล้วเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะจ๊ะทุกคน
ไม่ แก